ค่ะ อันนี้ตัวไมค์ Boya นะคะที่ที่ใช้กันใช่ไหมคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของเหมือนไมค์ shotgun นะคะ เขาจะมีตัวนี้นะคะ เป็นสายแบบนี้ค่ะ มาให้สองสายนะคะ ถ้าสังเกตเห็นไหมคะ จะมีมาให้สองสายนะอ่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ สังเกตง่ายๆ ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นแบบนี้จะเอาไว้ต่อกับกล้องทั่วไปนะคะ กล้องถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ที่เป็นสายตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เขาจะมีเขียนอยู่สำหรับ สมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะสำหรับไมค์ iPhone หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยเป็นรูปโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ หัวนี้นะคะเขาจะบอกเลยว่าสำหรับสมาร์ทโฟนนะคะ ก็ถ้าเราใช้ Type C หรือ iPhone นะคะ ก็เสียบลงไปแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยที่เป็นหัวงอเห็นไหมคะ ฝั่งหัวงอทั้งสองอันนี้ใช้เสียบกับตัวไมค์ค่ะ ก็เนี่ยค่ะสำหรับหัวที่เป็น หักมุมแบบนี้นะคะ เสียบกับตัวไมค์ค่ะ แบบนี้นะคะ ปึ๊บแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาด้านนี้นะคะ ไปเสียบกับอะไรคะ ไปเสียบกับโทรศัพท์นั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ที่เขาแถมมานะคะ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ใส่เข้าไปเลย มันจะได้ล็อกของมันแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอาไปติดกับตัวขาไฟนั่นเองนะคะ เนี่ยก็จะสามารถติดไว้ที่ขาไฟนะคะ แล้วก็เสียบโทรศัพท์หนีบอยู่กับที่ขาไฟนะคะ แล้วก็พูดได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นการต่อนะคะ